นะ
แล้วตอนนี้คือกำลังแก้ปัญหาว่าทำยังไงให้ของไม่ขาดตลาดเดี๋ยวแก้ปัญหายังไงเดี๋ยวมาบอกอุ้ยสวย
อันนี้
สวยจึ้งตอนนี้เป็นวิตามินซีจากส้มนะคะแล้วก็มีน้ำแร่ธรรมชาติแล้วก็มีว่านหางจระเข้เพราะฉะนั้นใครมีรอยสิวก็คือช่วยได้
จะไรแค่ทาที่จะเอาลักเคได้
ใช่ทาที่จระเข้ได้เพราะมันมีว่านหางอะไรคะ ว่านหางอะไรว่านหางจระเข้
ต้องหาจระเข้เรา
ใช่ก็เลยทาที่จระเข้ได้ค่ะพี่ๆนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ของครีมเจลส้มของพวกเรา
เราทาแล้วมันจะนุ่มๆผิวๆ
ใช่ อืมเอาน้องไปเลย ลงเลย
กันพื้นมา
เอาให้น้องกินนมแล้วไหม
อ่าสวยนะ
ไอ้เอาตีมือบีบไว้บนโต๊ะอันใช่ดิ จากสี่ร้อยเก้าสิบขอห้าร้อยกระปุกเท่านั้น
นี่ค่ะ แต่เราจะเราจะจะถูถูกับมือนะ
สี่ร้อยเก้าสิบวันนี้ให้สามร้อยถ้วนค่ะ โอ้ย สามร้อยถ้วนห้าร้อยกระปุกเท่านั้น นี่กระเถิบมา โอ้โห โอ้โห ยูมีสิวเหรอ
ถ้าตอนเด็กๆ
หรอตอนเด็กๆมีสิวตอนนี้มีไหม
นี่ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีสิวแล้ว
อยากกินเพิ่มอ่ะ
อืมหวาจะให้กิน
ป้าจะมี ผิวนุ่มๆ ใสๆเลย
ใช่มันดีมากไหมคะ
ตอนนั้นน่ะยังตัวดำอยู
ไหนยิ่งเอาใจย่าไปอายุติ
่ แม่ตอนนั้นตัวดำอยู่เลยแม่แม่
แล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไง โอ้ทำไมขาวแล้วอ่ะ ใช้อะไรอ่ะ
อันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่บ้านอยู่นะ
มือไหนยิ่งบุญ
อืม
อืมทาเซรั่ม
ตอนนี้ใช้อะไรทำไมตอนนี้หน้าขาวแล้วอ่ะ
ไม่อะมามีมีอยู่ที่สวนนะ
อยู่ที่สวนคืออะไร
อยู่ที่สวนแม่ไง
อยู่ที่สวนแม่คืออะไรอยู่แต่สวนน่ะเหรอ อยู่แต่สวนเนาะ ให้พี่ๆดูเนื้อเจลหน่อย
ไม่ได้อยู่อยู่ที่บ้าน
นู้พี่ๆกดไปเยอะแล้วจะได้ให้แค่ห้าร้อยกระปุกนะคะตอนนี้ยืนยันไปแล้วเกือบสามร้อยกระปุกนะจ๊ะ กี่กระปุกเห็นผลกระปุกเดียวพอค่ะพี่ห้าสิบกรัมค่ะให้เยอะมากใช้ได้เป็นเดือนเลยห้าสิบกรัมคือเยอะมากพี่ๆตอนนี้นะคะราคาที่ขึ้นอยู่นะจัดโปร
ไม่ไม่อะทำไมเธอเธอสวยแบบนี้อ่ะ
ทำไมเธอสวยแบบนี้อ่ะ
ก็ฉัน เจอส้มมา
โอ้เอาใหม่นะอ่ะแสดงละครกันเธอนั่ง ฉันมาเธอกับฉันก็นัดเจอกันนะ อ้าวยูจิน ไม่เจอกันนานเลยนะทำไมเธอสวยแบบนี้ล่ะ
ก็ฉันใช้เจโซ่
โอ้โหฉันอยากใช้บ้าง
เธอเอาไปเลย
ฉันใช้ตอนไหนล่ะ
เธอก็ใช้ตอนนี้เล
ตอนนี้เหรอแล้วฉันต้องทาตอนไหนล่ะ
ย ตอนนี้แบบนี้เลย
หลังอาบน้ำหรือก่อนอาบน้ำ
เออ หลังอาบน้ำ
จริงเหรออ่ะถ้าฉันทาแล้วเดี๋ยวเธอชมฉันบ้างนะแล้วพอฉันทาฉันก็บอกฉันสวยตอนนี้หน้าฉันดำใช่ไหมเข้ามาอีกเข้ามาอีก
ใช่ ใช่เธอแต่งหน้าที่แตะแตะอยู่เลยอ่ะ
อ่ะฉันลองทานะ
เธอต้องต้องแบบนี้ด้วยนะ
อ๋อ แบบนี้ด้วยโอเค
มูเธอตรงนี้ด้วยหน้าตึง เธอต้องเหมือนฉันฉันยังไม่สวยอีกเธอต้องต้องสาม
สาม
เธอต้องกำลังหน้าตามทำนะ ทำนี้ก่อน
อืม
ก็ทำแบบนี้
อืม
แล้วก็แบบนี้
อืมอืมอืม อืม แล้วฉันจะสวยไหม เธอเห็นหน้าฉันเธอบอกโอ้สวยมากเลยอย่างนี้นะ หน้าฉันเป็นไงบ้าง
เธอตามฉันแบบนี้
ทำไมเธอสวยอ่ะ
ตามฉันเลย
อ๋อ โอ้โห ฉันอยากสวยแบบเธอ
ก็สวยจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเธอทำไมเธอสวยอ่ะ
เพราะฉันใช้เจลพูดพร้อมกันเพราะฉันใช้เจลส้ม
เธอ เจ๊ เจ๊ส้ ม เธอแต่เดี๋ยวแต่เธอใช้ที่มือให้ดูนะ
อ่าเธอแตะที่มือฉันให้
แต่แต่ฉันนะนะ
ลูกค้าขอดูเนื้อครีมเธอให้ลูกค้าดูเนื้อครีมหน่อย
นี่ค่ะจะเป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบเลยค่ะ
โอ้โหราคาดีมากค่ะพี่ๆราคาดีม่าก
นี นะคะแล้วก็ตีน
ตอนนี้นะคะราคาโปรที่จัดนะคะเหลือไม่ถึงร้อยกระปุกแล้วนะเหลือไม่ถึงร้อยกระปุกแล้วของขาดแน่นอนเจนนี่พูดเลยเพราะว่า
นี่
กว่าของจะเข้าสารสกัดอะไรจะครบคือเจนนี่ไม่คิดว่าล็อตหนึ่งมันจะขายดีขายเร็วขนาดนี้ ใครที่ไม่สั่งล็อตนี้ก็คือรออีกเดือนนึงค่ะ อันนี้หนุ่ยแรงจริงเลยนะหนุ่ยแบบ
นี่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลยผิวนุ่มๆเจ็บๆนะคะ
มันขายดีมาก อืม บอกบอกพี่ๆว่าเหลืออีกหกสิบเจ็ดกระปุก
ทาที่คอแล้วนะคะ
ราคาโปรเหลืออีกหกสิบเจ็ดกระปุกค่ะ
เราก็ ทาใหม่ๆ จึมจึมจึม เราต้องจึม
อ๋อ
แบบแต่งหน้าเลย
อ๋อ
เรามาแต่งหน้าด้วยกันค่ะ
อืม มันคืออะไรคะน้องยูจิน เขาถามว่ามันคืออะไรคะ
นี่ค่ะต้องถูไปด้วยค่ะ
มันคืออะไรคะ
ผิวนุ่มๆเจียวส้ม
มันคืออะไรคะ บำรุงอะไรคะ
เป็นใจแบบนี้ค่ะ
ใช่เสียงกู
เขาถามว่ากลิ่นหอมแบบไหน
เราไปเลี้ยงน้องก่อนนะคะ
เอา
ไม่หายเดี๋ยวดูแล้วสดก่อนน้องน้องก่อน ยังยัง ยังยัง
อ่าตอนนี้นะคะใครจะกดเจลส้มนะคะ
มันไม่หายกินอย่างนี้กับอันนี้ได้ไหม
ตรงนี้ได้เลย อันนี้ของน้องยังไม่ล้างเลยค่ะ
เดี๋ยวนั้นทุกคนรักกัน
งั้นเดี๋ยวให้แบบให้ยายหญิงล้างให้ก่อนนะ ใครจะกดเจลส้มนะคะได้อีกสิบเจ็ดกระปุกแล้วก็วันนี้นะคะ ไปคุยกับโรงงานมาแล้วนะคะข่าวดีโลชั่นน้ำหอม
ไม่ ไม่
เดี๋ยวยายหญิงไปล้างให้
ไม่เอา
มันมีน้องอมไปแล้วหนูจะกินอันเดียวกับน้องไม่ได้แต่ล้างให้ได้เอาไหม
ได้มามีอยู่จะมาไว้สีรอที่ตรงนี้
นู่นไปหยิบมาเลย
ประเทศ
โอเค อืม
มีมันไปสีกับยูเลย
รักแม่ไหม
ตัด
ที่สุด
ไปเยอะ นี่มาเร็ว
ไปหยิบมาเลย
จุ่ม
จุ่ม อ่ะทุกคนฟังนะโลชั่นน้ำหอมอ่ะเมื่อวานอ่ะเราปิดตะกร้าไปแล้วเพราะว่ามันขายดีมากอ้าว
แม่คะ
ขาลูก
อ่ะนั่นไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ของแม่ไม่ใช่ของของป๊าป๊านะ
โอเคได้
ชุบ
ดูหยิบได้ไหมล่ะ
นี่
ราคาโปรนะตอนนี้นะคะเจลส้มราคาโปรตะกร้าฮอตจะพันบ้านอีกแล้วของไม่พอของไม่พอจริงๆ
มันมีแบบนี้